โอ้โห คุณพระช่วยได้ดูคนเดียวเลย
เข้าใจไหมเนี่ย
เนี่ยเฮียเนี่ยผมซื้อมาแล้วเนี่ย ใช้ก็ไม่เป็นไม่รู้มันคุยอะไรงงงิ้งงงงิ้งฟังไม่รู้เรื่องเฮียพอจะรู้ไหม
โอ้โถเองเป็นเจ้าหน้าที่เองก็ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
เออไม่รู้ว่า
เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยแล้วเจ้าหน้าที่ก็ใช้วอกันอยู่ว่าแต่เจ้าหน้าที่เลยพระเจ้าเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันให้เกลื่อนไปหมด
ฮะ
จริง
พระเจ้าเนี่ยนะเฮีย
มา3 วันก่อนตอนเช้าได้ยินพระ
โอ้โห
วอหากันเลย บอก สบงหนึ่งเรียกสบงสองเปลี่ยน
อืม
สบงหนึ่งเรียกสบงสองเปลี่ยนเข้ามาซอยสี่ด่วนซอยนี้หัวโค้งมีไข่พะโล้ใส่คากิด้วย ถัดไปอีก2 ซอยเป็นซอยหก มีซองเพียบ แค่นี้นะเปลี่ยนโอ้โหสบงสองได้ยินแค่นั้นอ่ะ
เลยครับ
วิ่งบาดปิวเลย โอ้โหสุดยอดจริงๆบอสมัยนี้มันทันสมัยนะ เองฟังไม่เข้าใจเหรอ
ครับ
เองพยายามศึกษามันหาคู่มือการซ่อมหรือคู่มือการใช้มาแล้วเกิดจะเข้าใจเองอ่ะ
อ้าวเฮีย ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ก็บอกมันให้ศึกษาเรื่องวอมันยังไม่เข้าใจเลยซื้อมาใหม่นี่
เดี๋ยวแป้งขี้เปียกถุงนะ
ฮะ แป้งที่เปียกไม่มีมีแต่แป้งแห้งๆ
เมื่อวานให้ไปถุงหนึ่งเปียกทั้งถุงทำอะไรไม่ได้เลย
อันนั้นมันรั่วหลังคาน้ำมันหยดลงไปมันก็เลยเปียก
<laughs> งั้นวันนี้เอา3ถุงเลยก็แล้วกันนะ
โอ้ขายดีอ่ะ
เอาแป้ง3ถุงแล้วก็เอาแป้งฝุ่นมา5กระป๋องเอาสูตรเย็นๆเลยนะเฮีย
แป้งฝุ่นสูตรเย็นๆเอาไปทำไมวะ
เอาก็ไปใส่กับแป้งโรตีนี่แหละ
เฮ้ยใครจะกิน
โอ้โหลูกค้าเยอะเลยบอกชอบชอบพอเวลาทอดไปนะเนื้อแป้งนี่มันกรอบแล้วกลิ่นก็หอมพอกินกัดเข้าไปคำหนึ่งนะกลืนลงท้องเย็นท้องวาบ สูตรเมนทอน สูตรใหม่ได้มาจากบังคลาเทศไอ้สูตรเก่าพวกโรฮิงญาขายไม่ไหว
พักนี้หน้าตาแจ่มใสนะเองเนี่ย
จริงเหรอ
ท่าทางจะขายของดี
ก็พอได้
หน้าดูมีราคี
ราศี
มีราศีเลยเนี่ยไปหน้ารูปไข่
ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไข่กูเนี่ย
เฮียได้พูดเล่นอยู่เรื่อย
แสดงว่าดวงดีใช่ไหมล่ะขายดีใช่ไหมล่ะ
แต่เมื่อคืนเนี่ยสิผมยังกุ้มใจอยู่เลยอะ
เรื่องอะไรวะ
เหนื่อยไงพอกลับมาปุ๊บขึ้นห้องได้ก็ไม่ได้อาบน้ำมันหลับไปเลยฝันด้วยฝันไม่ดีเลย
ฝันว่าไง
ฝันว่าได้ขึ้นเครื่องบินนะสิ
ปะโถฝันว่าขึ้นเครื่องบินจะไม่ดียังไงแล้วเราหน้าที่การงานเราจะเจริญก้าวหน้าจะสูงสักแล้วอาจจะมีแฟนชายด้วยอาจจะส่งไปถึงเมืองนอกเมืองนา
แต่เครื่องบินที่ผมนั่งไปอะขึ้นไปได้แป๊บเดียวมันก็ตกอะ
โอ้ยแสดงว่าเรามีคนมาขัดโชคขัดลาภเล็กๆน้อยๆ
แต่ก่อนที่เครื่องบินจะตกนะผมคว้าร่มชูชีพได้คันหนึ่งกระโดดออกมาจากเครื่องบิน
เนี่ยเราจะมีคนมาช่วยเหลือเราชูชุบอุปถัมภ์
แต่พอกระตุกร่มอะร่มมันไม่กลางอะ
โอ้นั่นแสดงว่าเรายังมีศัตรูอยู่เล็กน้อย
ผมอะนะตกลงไปในกองฟาง
อ้าวก็บอกแล้วมีผู้ใหญ่คอยช่วยยื่นมือเข้ามารับ
แต่ในกองกวางอะมีตอ แหลมเปียบเลย
นี่แสดงว่าศัตรูจะแอบแทงข้างหลัง
แต่ตอมันผุ
อ๋อศัตรูไม่มีเรี่ยวแรงทำอะไรเราไม่ได้
ผมก็ม้วนตัวกิ้งตกลงไปในน้ำ
นี่เราจะเจอแต่ความร่มเย็นไง
แต่ในน้ำมีจระเข้
โอ้โหมึงดูหนังมากไปเปล่าวะ
จริงๆเฮียผมนี่ดิ้นทุรนทุรายตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งมาไปเห็นมอเตอร์ไซค์เก่าๆอยู่คันหนึ่งรีบกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์สตาร์ทได้ออกตัวเลย
นั่นดวงเรามันจะพุ่งแล้ว
กำลังขับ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 ไป10 ล้ออยู่ข้างหน้า
นั่นลาบก้อนใหญ่
บรรทุกไม้ไผ่มาเต็มลำเลย
นั่นเลยลาบเลย
โอ้ยไม่ได้แตะเบรกเลยพุ่งไปทั้งคันเลยไม้ไผ่เสียบหน้าอกออกข้างหลังนี่
เป็นไง
ใครๆเห็นก็ว่าตาย
ไม่ตาย
ตาย
อ้าว
นิ่งคาไม้ไผ่เลย
เองไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยฝันว่าตายใช่ไหม
ครับ
เขาบอกฝันร้ายจะกลายเป็นดีฝันว่าตายก็จะไม่ตาย
เฮ้ยจริงเหรอเฮีย
เรื่องจริง
อ๋อมันตรงข้ามกันเหรอ
เออ
ฝันว่าตายก็คือไม่ตาย
เออ
เฮียลืมบอกไป
อะไรอีกอะ
ในฝันนั่นน่ะเฮียซ้อนท้ายไปด้วย
กูไปทำเฮียอะไรวะน่ะ
ไม่รู้มานั่งอยู่ข้างหลังผมอะ
เอ้าแล้วเฮียเป็นไงบ้าง
เฮียไม่ตาย
เฮียไม่ตาย
ครับ
ฝันร้ายจะกลายเป็นดีฝันว่าตายก็จะไม่ตาย
ครับ
นี่ฝันว่าไม่ตายเดี๋ยวกูก็ตาย
นั่นน่ะ
ปงแป้งไปตรงเอาเตะยอดหน้าเลยโอ้โธ่เอ้ย
ล้อเล่นนะเฮีย
ล้อเล่นอะไรนี่เรื่องเป็นเรื่องตายบ้า
เดี๋ยวผมไปหยิบเองแล้วกัน
ไปหาแป้งเอาเองแล้วกัน
ได้
พาลมเสีย
ของคุณได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
พี่กิตคะโรตี2 อันค่ะ
เอาอร่อยอร่อยนะคะพี่
โอ้เดี๋ยวจัดให้เลยครับ
พี่กิตคะ โรตีได้หรือยังคะ
เดี๋ยวบุภาต้องรอก่อนนะวันนี้ลูกค้าเยอะเลย
ได้ค่ะ
บุภา เป็นอะไรป่ะจ๊ะ
พอดีปวดท้องนะคะพี่แล้วเสร็จหรือยังอะคะ
ก็ต้องรออีก2 คิวอะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นบุภา ขึ้นไปบนห้องก่อนนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวจะลงมาเอาอะค่ะ
ไม่เป็นไรอะจ๊ะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเนี่ยพี่เอาขึ้นไปให้บนห้องกันแล้วกันนะ
ขอบคุณพี่มากๆนะคะแล้วยังไงบุภาขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะรีบไปจ้ะ คนอะไรปวดขี้ยังสวย
พี่คะ ปวดฉี่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดฉี่ก็ไปฉี่สิจ๊ะยืนอั้นไว้ทำไมอ่ะเดี๋ยวเป็นนิ่วหรอกไปซิห้องน้ำอยู่นู่น โรตีจากบุภา
ขอบคุณค่ะ
แล้วหายปวดท้องยังจ๊ะ
ก็ เขายังชั่วละค่ะ
ไปกินอะไรมา หนูต้องระวังนะ อากาศมันร้อน ที่เขาบอกว่าให้กินช้อนร้อนกลางล้างมือ
ใช่เหรอคะพี่
พูดเล่นจ้ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
พรุ่งนี้ไปเรียนไหมเนี่ย
ก็ มีเรียนช่วงเช้าละค่ะพี่ ช่วงบ่ายก็ว่างอะค่ะ ก็คงต้องกลับมาอ่านหนังสือต่อใกล้สอบแล้ว
พักผ่อนเยอะๆนะจ๊ะพี่ไปทำงานต่อ
จริงเหรอวะไอ้โจอี้
จริงสิ ฉันนี่นะเห็นบุผา อีออสอกฤษ สวีทกันใหญ่เชื่อ
เฮ้ย หรือพูดอย่างเงี้ยผู้หญิงเขาเสียหายนะ ตามที่เจรู้มานะอาบุภาอีไม่ได้เป็นคนอย่างนี้นะ
ใช่ไอ้โจอี้ มึงพูดอย่างเงี้ยน้องบุภากูก็เสียหายนะเว้ย
ผมกล้าสาบานนะให้ฟ้าปลาถ่ายเลย
ที่ฟ้าผ่าแค่นี้มึงยังดำไม่พออีกเหรอไอ้เวร
ดำพ่อมึงดิ
ใช่พ่อกูเป็นแขกพ่อกูก็ต้องดำ ถ้าแม่กูขาวแม่กูเป็นจีน
จีนไหน
ก็จีนเนี่ยแหละ
นั่นไงไอ้กลิ่นมันมาแล้ว ทำมันดูดิ ว่าเมื่อคืนอ่ะมันอยู่กับบุภาจริงหรือเปล่า
เฮียเอาแป้งทำโรตี2 ถุง
กูไม่ขาย ไอ้กิจมึงเคลียร์กูตรงนี้เลยและเดี๋ยวนี้ด้วย เมื่อคืนนี้ มึงเข้าไปหาน้องบุภามาใช่ไหม
ใช่แล้วทำไมอ่ะ
เห็นไหมนั่นไงนั่นไงบอกแล้วกูว่าแล้ว
ไอ้กิจเดี๋ยวนี้มึงกล้าขี้รถหัวใจกูเหรอ
โอ้โหเฮียหัวใจเฮียมีทิกกี้ด้วยเหรอ
กูจะขี้ใส่ปากมึงอ่ะ
เฮ้ยเฮียอะไรกันเนี่ยไปกันใหญ่แล้วเนี่ย
ไปกันใหญ่หรอกมึงเคลียร์กูก่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยเฮ้ย
ฆ่ามึงเฮ้ยอย่า
ใจเย็น
ซ้อมละครกันอยู่เหรอจ๊ะ
มาพอดีเลยนะอีตัวต้องเรื่อง เนี่ยจอยอีบอกว่า